กระซิบบอกเล่าขอนำเสนอรถกระบะมือสองยกสูงนะคะ ทางโหดก็ไปได้นะคะทุกท่านเป็นยกสูงแล้วนะคะ แต่ไม่มีโฟวิลนะคะ Toyota Mighty ค่ะ รถกระบะปี เก้าหก นะคะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท เน้นไปตามสภาพเลยค่ะ เอาไปขับใช้งานเข้าไร่เข้าสวนกันได้นะคะ ตัวยกสูงค่ะทุกท่านไม่มีโฟวิล คัสซีสวย แอร์เย็น เพลงเพราะ มีกล้องหน้าด้วยนะคะ ภาษีพรบปี หกหก ค่ะ มีกล้องถอยหลังด้วยค่ะ รถเกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนนะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ สภาพยังดีอยู่เลยนะคะทุกท่านถึงอายุจะเยอะแล้วก็ตามนะคะ เอาไปใช้งานขับกันได้สบายใจเลยทีเดียว เล่มมีนะคะ พร้อมโอนด้วยค่ะ รถอยู่โคกโพธิ์ไชย จังหวัดขอนแก่นนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทสนใจรถคันนี้นะคะ ท่านสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ เพราะเป็นรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้ว เน้นตามสภาพค่ะ และภาษีพรบก็ปี หกหก ด้วยนะคะ ซึ่งขาดแล้วค่ะทุกท่านขาดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สองปีเลยค่ะ สนใจเน้นโทรค่ะ โทรคุยสอบถามและนัดดูรถด้วยตนเองนะคะ ไปดูไปทดลองขับตัวจริงกันก่อน ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ